สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาหัดร้องเพลงไอ้สาวเฒ่ามักบ่าวส่ำน้อยนะคะเด้อ <laughs> ของรำไพ แสงทองค่ะ แคร์อยู่บ่ล่ะ กับคำนินทาที่มี หน้าตาก็ดีก็ดี บ่น่าจะมีสีปัญญาเฒ่า ไทบ้านเว้าพื้น เจ้ายังหยัดยืนให้คำฮักเขา หรือสิเปาะถอยปล่อยมือสาวเฒ่า เอาจั่งใดถามแน่ ใช้สปริงซอง สิ้นมองๆ เสื้อหมากกะแลง แอบเคี้ยวหมากสีปากแดงๆ เจ้ายังฮักแพงบ่สาวรุ่นแม่ ผิวพรรณบ่ตึง แต่มีอย่างหนึ่งตึงใจคักแท้ คือหูข้อยอย่าเว้าค่อยหลายแม่ เว้าดังๆ แน่ว่าฮักสาวเฒ่า สาวน้อยวัยรุ่น เพิ่นเฟินสูนยามฟดลูกคู่ มาบ่แม่นมาเบิ่งดอกศูนย์ เทพบุตรคู่กับสาวสนีเฒ่า ดีใจคักแน่ เพิ่นเว้าบ่แคร์กะซ่างคำเขา บุญของสาวอีเฒ่า ที่ได้ผู้บ่าวส่ำน้อยฮักจริง อย่าหลอกเป็นเกม ถ้าบ่เต็มใจฮักกัน อย่าตั๋วผู้เฒ่าให้ฝัน ถึงวันเฮาเข้าหอขึ้นหิ้ง ค่าดองบ่แพง บ่ต้องมาแต่ง ถ้าเจ้าฮักจริง ขอเพียงเจ้าบ่ทอดทิ้ง สิให้คำคิงกับสาวเฒ่า คอนเฟิร์มที่เริ่มฮักเฮา เงินเดือนผู้เฒ่า ให้เจ้าหมดเลย แคร์อยู่บ่ล่ะ กับคำนินทาที่มี หน้าตาก็ดีก็ดี บ่น่าจะมีสีปัญญาเฒ่า ไทบ้านเว้าพื้น เจ้ายังหยิดยืนในคำฮักเฮา หรือจิถอยปล่อยมือสาวเฒ่า เอาจั่งใดถามแน่ ใส่สปริงซอง เสื้อมองๆ สิ้นมองๆ เสื้อหมากกะแลง แอบเคี้ยวหมากสีปากแดงๆ ก็ยังฮักแพงบ่สาวรุ่นแม่ ผิวพรรณบ่ตึง แต่มีอย่างหนึ่งตึงใจคักแท้ คือหูข้อย อย่าเว้าข้อยหลายแม่ เว้าดังๆ แน่ ว่าฮักสาวเฒ่า สาวน้อยวัยรุ่น เพิ่นส่งสูนยามฟดโลกโก มาเว้ามาเบิ่งโดสู่เทพบุตรคู่กับสาวสนีเฒ่า ดีใจคักแน่ เพิ่นบ่ว่าแค่กะซ่างคำเขา บ่ของสาวสนีอีเฒ่า ได้ผู้บ่าวส่ำน้อยฮักจริง อย่าหลอกเต็มเกม ถ้าบ่เต็มใจฮักกัน อย่าตั๋วอีเฒ่าให้ฝัน ถึงวันนั้นเข้าหอขึ้นหิ้ง ค่าดองบ่แพง บ่ต้องมาแต่งถ้าเจ้าฮักจริง ขอเพียงเจ้าบ่ทอดทิ้ง สิให้คำคิงของสนีเฒ่า คอนเฟิร์มที่เริ่มฮักเฮา เงินเดือนผู้เฒ่า ให้เจ้าหมดเลย ให้ 2 บาท เข้าใจ อันนี้หั้นเพิ่งกำลังหัดร้องเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าบ่ค่อยได้ร้อง เพิ่งอัน ไอ้ FC ของไอ้บ่าวยอเพิ่นเอามาส่งค่ะ เพิ่นอยากให้ร้องอันนี้ เออ สาวตาเฮ็ดนี่ เฮ็ดมาให้
พยายามผมสิอัดคลิปได้บัดนี้ ก็สิร้องพอดีติดอักๆ ได้บัดนี้ ติดๆ ขัดๆ พยายามเฮาบ่ถ่ายนี่หั่น
แค่อยู่บ่ล่ะ
เฮาต้องลัก
กับคำนินทาที่มี
ถ่ายคลิปเสียงเอา
หน้าตาก็ดิบก็ดี บ่น่าจะมีสีปัญญาเท่า ไทบ้านเว้าพื้น เจ้ายังหยิบยื่นในคำฮักเฮา หรือบ่ถอยปล่อยมือสาวเฒ่า เอาจั่งใดถามแน่ ใช้สปริงซอง สิ้นมองมองเสื้อมากะแลง แอบเคี้ยวหมากสีปากแดงๆ เจ้ายังฮักแพงบ่สาวรุ่นแม่ ผิวพรรณบ่ตึง แต่มีอย่างหนึ่งตึงใจ ตึงคักแท้ๆ คือหูข้อยอย่าเว้าข้อยหลายแม่ เว้าดังๆ แน่ ว่าฮักสาวเฒ่า สาวน้อยวัยรุ่น ยามฝนสูน ยามฝนลูกคู่ บ่แม่นมาเว้าดอกสู เทพบุตรคู่กับเสน่ห์เฒ่า ดีใจคักแน่ เพิ่นว่าบ่แคร์สักคำฮักเขา บุญของเสน่ห์เฒ่า ได้ผู้บ่าวส่ำน้อยฮักจริง อย่าหลอกเต็มเกม ถ้าบ่เต็มใจฮักกัน อย่าตั๋วอีเฒ่าให้ฝัน ถึงวันเฮาเข้าหอขึ้นหิ้ง ค่าดองบ่แพง บ่ต้องมาแต่ง ถ้าเจ้าฮักจริง ขอเพียงเจ้าบ่ทอดทิ้ง สิให้คำคิงของเสน่ห์เฒ่า คอนเฟิร์มมาเริ่มฮักเฮา เงินเดือนผู้เฒ่าให้เจ้าหมดเลย
โอ้ เป็นไร <laughs> ก็มาให้เมียคือเก่าหั่นแหละ
สาวไทยแลนด์ยังคอยท่า
คนละเพลง
วอนให้พี่กลับมา ไปค้าประเทศต่าง ขายแรงงาน รับจ้างอยู่ทางพุ้นให้ต่างแดน ทุกข์ลำบากยากแค้น น้องสิคอยละอดสา น้องนั้นคอยใจมา จากต่างแดนนอแฟนน้อง ไปขุดทอง ขอให้ได้กลับคืนมา เป็นเสี่ยใหญ่ ให้สมความตั้งใจ ไทยอย่ามาน พานอย่าต่อ จงรออ้าย บ่นายหนี สัญญามี เอ้ยนา โอ้ยนอ ละนา วันอ้ายขึ้นเครื่องบิน บินละไปจากเมืองไทย ไปตะวันออกกลาง ห่างกันผจญ ดิ้นรนต่อสู้น้อยๆ น้องยังคอยทนได้ คอยเสียจนช้ำใจ คอยอายุเสมอ คิดฮอดก็อยากไปหา อยากปีนข้ามฟ้าไปเจอ แต่ก็เพียงละเมอ เพ้อพร่ำรำพัน คอยแต่คืนแต่วัน อ้ายคืนค้ำฟ้ากลับมา นั่งคอยถ่าภาวนาทุกค่ำ นั่งคอยถ่าภาวนาทุกค่ำ วอนพระพุทธพระธรรม ขอให้นำส่งอ้ายสิไปข้าต่างแดน ใจแน่นๆ ใจหนึ่งบ่ไปไส ใจหนึ่งรอคอยรับ ต่างแดนสิคืนบ้าน ต่างแดนสิคืนบ้าน สองเพลงเท่านี้เหรอ เอาพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ สิร้องเพลงอันนี้ละให้มันได้
ร้องไป
อย่างนี้แม่ร้อง
ร้องอีกดู
แคร์อยู่บ่ล่ะ กับคำนินทาที่มี หน้าตาก็ดีก็ดี บ่น่าจะมีศรีภรรยาเฒ่า ไทบ้านเว้าพื้น เจ้ายังหยัดยืน ได้คำฮักเฮา หรือสิถอยปล่อยมือสาวเฒ่า เอาจั่งใดถามแน่ สายสปริงซอง สิ้นมองมองเสื้อหมากกะแลง แอบเคี้ยวหมากสีปากแดงแดง เจ้ายังฮักแพงบ่สาวรุ่นแม่ ผิวพรรณบ่ตึง แต่มีอย่างหนึ่งตึงคักแท้ๆ หรือหูข้อยจะเว้าค่อยหลายแม่ เว้าดังๆ แน่ ว่าฮักสาวเฒ่า สาวน้อยวัยรุ่น เพิ่นส่งสูนยามฟอดรูปคู่ บ่แม่นมาเบิ่งดอกสู่เทพบุตรคู่กับเสน่ห์เฒ่า ดีใจคักแน่ เพิ่นว่าบ่แคร์เสียสร้างคำเขา บ่บุญของเสน่ห์อีเฒ่า ได้ผู้บ่าวส่ำน้อยฮักจริง อย่าหลอกเล่นเกม ถ้าบ่เต็มใจฮักกัน อย่าตั๋วอีเฒ่าให้ฝัน ถึงวันเฮาเข้าหอขึ้นหิ้ง ค่าดองบ่แพง บ่ต้องมาแต่ง ถ้าเจ้าฮักจริง ขอพึ่งเจ้าบ่ทอดทิ้ง สิให้คำจริงของเสน่ห์เฒ่า คอนเฟิร์มที่เริ่มฮักเฮา เงินเดือนผู้เฒ่า ให้เจ้าหมดเลย จบแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ เอาแค่นี้แหละค่ะ สิฝึกร้องอยู่ค่ะ ต่อไปนี้จะบ่ได้อ่านคือนำหนังสือดอก ให้จำได้ก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อัน FC ของบ่าวญ้อเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาอันอีหยังก็ ไอ้อีหยังมาเสียบให้ เพิ่นสิไปอัดมาใหม่
คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คุณยาย คลิปหน้าจะพ้อ
ค่ะ
เด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย